อันนี้เป็นบาดแผลนะคะจากเหล็ก หล่นใส่หัวแม่เท้านะคะ ซึ่งนางพยาบาลแล้วก็นายแพทย์ดูแลดีเป็นอย่างมากค่ะ ฉีดยาชาแล้วแล้วก็ ทำแผลได้เยี่ยมมากค่ะ เรียบร้อย แต่ก็ รู้สึกเจ็บบ้าง ฉีดยาชาไปนะคะ ตอนนี้ก็ถอดเล็บแล้ว เพราะว่า ทนกับแบบแผลไม่ไหว เพราะว่ามันติดเชื้อแล้วก็เป็นหนองนะคะ ตอนนี้ก็มารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลที่โปรดปรานที่สุดของแม่หมอคือโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ทั้งนางพยาบาลแล้วก็อาจารย์ดูแลดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำแผลให้กับ พี่นางพยาบาลนะคะ ชื่ออะไรคะ present นิดนึง <laughs> ชื่ออะไรคะ ค่ะ คนนี้นิสัยดีมากค่ะเพราะว่าเวลาอาจารย์ฟาโรห์เจ็บป่วยก็ได้พี่คนนี้มาดูขั้นแรกนะคะ แต่ตอนนี้บอกตรงๆเจ็บมากค่ะ โคตรๆค่ะ เดี๋ยวต้องพักสัก 7 วันหรือ 14 นะคะ ถูกน้ำไม่ได้นะคะ ก็มารายงานข่าวสดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับช่วงนี้อย่าเพิ่งโทรมารบกวนนะคะ ขอบคุณค่ะ ร่องรอยของแผลนะคะ อันนี้อุดบาดแผลไว้ นี่คือไม่มีเล็บแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่ทาสีเล็บสีแดงนะคะ เลือดยังไหลอยู่เลย มุมข้าง ติดเชื้อมากไหมคะคุณพี่
ไม่ค่ะ
ที่ตอนแรกมีหนองไหมคะ พระเจ้า อ๋อไม่ก็เล็บนี่นะคะ นี่คือเล็บจริง ๆนะคะ คุณพี่เขาดูแลดี ให้ไป100 คะแนนเต็มเลยนะคะ <laughs> การเอาใจใส่ของนางพยาบาลที่นี่ เรียกได้ว่าฝากชีวิตไว้ได้เลยนะคะโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ดีนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ถ้าเกิดว่าป่วยหรือไม่สบายก็ ฝากชีวิตไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ